สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนจะทำวอฟเฟิล This is for Waffle Day. มีผู้บ่าวงอแงนิดหน่อยนะจ้า เห็นมานานผู้บ่าวกำลังงอแง
เอาไม่ถึง
แวนตานี่น่ะ
Titta mamma.
ผู้หนึงก็อยากแค่จะทำนี่นะจ้ะ
Titta.
เขาก็ใส่แป้งลงไปว่าเขาจะกินกี่คนอีกอย่างนี้สิ
Kan jag ta mamma?
นี่ก็หนึ่งคน สอง
Three.
สอง
สอง
อันนี้ครึ่งครึ่งตวงสาม
สอง
สี่เฝ้าเฮ็ดให้เด็กน้อยพี่น้อง เริ่มงอแงแล้วผู้ใหญ่นั่น
Vi måste
สี่ ตำนี้พอก่อนเดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดอีกที่หลัง
It's mine.
ง่วงนอนนะพี่น้องพ่อไปเบิดมือ ไปทั้ง วันค่ะ
We must egg, Mama. We must egg.
เหนื่อยลูกก็เหนื่อยแม่ก็เหนื่อย มีแต่คนเมื่อยๆแต่ก็จะมาทำมาทำอาหารวัฟเฟิล
We must egg.
ให้ท่านผู้ชมกินนำกันเนาะจ้ะสวัสดีเด้อจ้ะพี่น้องสุผู้สุคน ทีนี้เราก็ใส่น้ำตามเขาบอก
Vi måste vatten, mamma.
Nu är det jag som pratar.
Ja.
Mm. Vi kan göra tillsammans.
Ja.
Men måste vara tyst när mamma pratar.
Mm.
มันบอกว่าเงียบจักหน้อยย่ามแม่พูด นี่เขาก็เติมลงไปเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเอ่อเพิ่มไปอีก เจ็ดโอเคลีน่าคนบัดนี้ใครคุณเรอระอม
Ja. Mamma.
Varsågod Lina.
Mm. No.
ผู้ใดงอแงบ่ต้องทำ
Mm. Minnie, it's a road to
บางที่ก็เอาลิเอาใจลีน่าบางที่ก็เอาใจเอ่อแม่นวิน เอาใจสองคนกับอะไรเอา varsågod เอาเด็กๆช่วยกันทำยูฮูเบยพี่น้องจ๋า
It's a couple.
Varsågod ลูกมาที่นี่เอา ถ้ามันแข็งก็เติมน้ำลงไปลูกเอา นี่เป็นแป้งสำเร็จแล้วเด้อจ้ะ วอฟเฟิล
Waffle.
อืม Waffle Day.
Waffle day.
งอแงว่าแม่บ่ให้เฮ็ดอันนี้หนูเลยบอกว่าเฮาสิมาทำพร้อมกัน แต่ด้วยในในเม่นวินเพิ่นฟ้าว
Waffle.
ผู้น้องก็อยากทำผู้อ้ายก็อยากทำแย่งกันทำพี่น้องเอามามาอกโซ
No.
เอาแม่ก็อยากงอแงนำ
It's a waffle, Mama.
บอกคุยหัวมวนนำพี่น้องเด้อจ้ะเด้อ มันก็สิอยู่หลังกล้องนี่แหละโอ้ยใส่เสื้อนี่ก่อน
What is this?
ปิดไล่พี่น้องเอานั่งดีๆลีน่ามึงดูสิมาเทน้ำไหนคนไปก่อน
Then
ขอโทษนะจ๊ะใส่เสื้อปิดก่อน เพราะ ตอนเขามา มันละฮ้อน
Mix, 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 mix.
พออยู่ไปนานๆกันหนาวเลยแบบนี้
Wow, cool, Mama.
ฮะ
Cool.
อีหยังโคกแปลว่าจังไดฝรั่งโคกบ่ลีน่าเป็นฝรั่งโคกบ่ลูก ลีน่าเป็นฝรั่งโคกบ่กับแม่นวินเป็นฝรั่งโคกโอเคเนาะบัดนี้ ไปเบิ่ง
Uh,
มามาติตาดู
no! I need this, Mama.
แม่ตา
No. Mm.
แป้งนี่บ่ต้องตีหยังมากเพราะมันเขาปั้นมาแบบให้เป็นละเอียดอยู่แล้วจ้า
No. Mm.
เราผสมแค่น้ำ
Mm. Hey. Hey.
หลังจากนั้นถ้าเขาก็อยากใส่เนยลงไปเขาก็ใส่เด้อจ้าเด้อ โอ้ยน้องมึงดู อ้ายกับน้องพากันเฮ็ดหยังพันกันพี่น้อง เอาเข้าไปยี่ฮู
No! Mama, I need this. No, me too.
เออเอาวาชกูดโอ้ จะได้กินบ่เนาะมื้อนี้พี่น้องเมลวิน and Lina baking
Side to side. Wow. Side to side. No.
ไม่หยังแบลบแบลบ
Wow. No. And what is this?
อืม ใส่เบิ่งแม่ทำดู
No! My!
ให้พี่น้องเบิ่งหน่อยให้ท่านผู้ชมดูให้นะลุงลุงลุงนะป้าอาดูหน่อย
My! Mama! After sixty! No!
โอ้ยอาเฮ็ดซะซะ
After sixty!
ไปดอกนี้ดอกข่อย
Hey, bye!
แม่ไปแล้วเด้อสันโอ้ยอยู่น้ำลูกกับมวลพี่น้องจ๋า
Wait, this, Mama.
เป็นภารกิจแม่กับลูก แต่ละวันก็ทำอยู่แล้วภารกิจแต่บางที่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะจ้ะเนาะ
Mama. Mama. Wow, cool.
เด่นฟงใส่ตาซะเนาะฝรั่งสองคนนี่
Yeah,
ไปกับน้อง
Wow.
แล้วไปนั่นลูกเสร็จยังลูก
Rainy.
Are you finished?
Yeah.
Little tin นะ
Little.
มันยังเงินเป็นก้อนอยู่นะลูก
Take too fast, Mama.
Faster faster
Better, better.
snabbare snabbare เร็ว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 เฝ้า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  เอาสามคนร่วมมือเอาแม่ลูกเอา
Whoa.
เฝ้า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 เอาแม่วินเฝ้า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 
Oh. Kind of full.
อืมว่าช่วยกูเอาเฝ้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 า
Oh.
faster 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 บางที่เขาบอกเฝ้าเขา บอกเข้าใจแต่ว่า
Four, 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 four.
faster เฝ้าเฮ็ดไว้ป่านยัง
It's slow.
faster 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 faster
Four, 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 four.
บัดที่นี่จะตั้งอันนั้นแล้วเด้อพี่น้อง
Faster, Mama, faster.
Mama,
จ้า
can I now?
จะตั้งอันเอ่อ เครื่องแล้ว
No, me too. No, me too.
โอเคเนาะจ้าเดี๋ยวจะตั้งเครื่องเนาะจ้าต้องเสียบไฟเสียบหยัง เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวค่อยเจอกันบ๊ายบาย
Bye bye.
จะมาเปิดกล่องกัน นี่คือ
Two.
รางวัลของเมลวินลีน่าที่ช่วยแม่ไปขาย ขายขวดขายกระป๋องเนาะจ้าเนาะ โอ้ย เอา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 เด็กหน่อย โชว์ของใหม่เย่เราจะฉลอง โอ้ยแตก แตกซะเนาะ Vänta vänta เด็กหน่อยเฝ้า ฉลอง waffle machine เครื่องวัฟเฟิลเป็น double ด้วยวิเฮ็ดได้สองอันคนเด้ ลงทุน ให้เด็กหน่อยกับแม่ เอาเสี่ยวรถมาใส่ เป็นยังสี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย ให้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 ลุงลุงเออ ให้ลุงลุงนะป้าดู นี่จ้าเป็นยังสี่แล้วจ้า โอเคจ้าเดี๋ยวจะล้างนิดนึงเช็ดออกนิดนึงแล้วจ้าเดี๋ยวค่อยเจอกัน บ๊ายบาย